วันนี้อาจารย์เหลิม มาวางปฐมมาเลิกแล้วนะสร้างศาลานะ อาจารย์เหลิมวางสร้างศาลา ครอบครัวเพิ่นน่ะ หนึ่งหมื่นบาท ศาลาของเรากำลังเริ่ม กำลังขุดหลุม รอบศาลา เป็นหลุมใหญ่อยู่นะ หลุมใหญ่อยู่ เพราะนั้นเวลาเข้าไปก็คงจะเกะกะ สำหรับพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ เดี๋ยวเดินต้วมเตี้ยม ตกหลุมละโอ ตกหลุมศาลา เพราะนั้นออกมาฉันข้างนอกกันดีแล้วล่ะ ศาลาข้างนอกของเรามีประวัตินะคณะสัตยาญาติโยม ลูกหลาน สมัยหลวงพ่อมาอยู่ที่วัดมาอยู่ใหม่ ที่ตรงที่ตรงนี้ยังไม่ใช่ของวัด เป็น ที่ ของชาวบ้านอยู่ แต่ก็เป็นที่วัดเก่านะที่ตรงนี้นะ เออ มันมีอยู่เหมือนเหมือนกับจอมปลวกอยู่มุมนั้นนะ จอมปลวกใหญ่พอสมควร แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าคือโบสถ์ เป็นโบสถ์มันเพราะมันเป็นอิฐ <coughs> มีพวกอิฐอิฐก้อนใหญ่ๆ <coughs> อยู่ในมุมนั้น แต่ก็มีเงิน แต่พวกพระพวกอะไรเนี่ยเขาคงจะขนไปหลายรุ่นแล้ว แต่เมื่อหลวงพ่อมาอยู่เนี่ยหลวงพ่อก็ได้มาดูอยู่ โอ้มันเป็นวัดเก่าตัวตรงนี้วะ จากนั้นมาหลวงพ่อก็เข้าไปอยู่ข้างใน แต่ว่าตรงตรงข้างในตรงที่เนี่ยตรงเลยสะพานมาเนี่ยนะ เหมือนกับลักษณะเป็น เอ่อเป็นเตา เป็นเตาเผาอิฐหรือว่าเป็นเตาไอ้ ตีเหล็ก ลักษณะอย่างนั้นอ่ะ อยู่อยู่เลยสะพานมาทางนี้อยู่ตรงป่าสักเนี่ย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นโบสถ์เป็นรู้จักเราเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์เก่า แต่ก็อยู่ข้างอยู่ข้างใน อยู่ข้างในวัด มีเฟื่องกระเบื้องเฟื่องไหเฟื่องหินไหไหโอ่ง <coughs> พวกโอ่ง คนโบราณเขาก็ทำโอ่งไปแล้วนะสมัยนั้นนะ <coughs> ที่เขาหินดินเผา ดินเผาแบบแข็งๆอ่ะ เห็นแต่เฟื่อง อยู่ข้างในเนี่ยอยู่เรียบเรียบฝั่งลางเนี่ยเต็มไปหมดนะ แถวตำหนักแถวเนี่ยนะ ถ้าเราไปเดินไปปัดกวาดไปจะเห็น เป็นเหี้ยนหินเฟื่องไหเฟื่องโอ่งที่มันแตกในพื้นดิน สรุปแล้วก็คือที่พวกเรามาอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ก่อนเขาก่อนก่อนใครอื่นไม่ใช่นะ สรุปแล้วก็คือคนมาอยู่ก่อนเราแล้วในยุคสมัยนั้น แต่ไม่ไม่รู้ว่ายุคสมัยไหนละ คงบ้านเมืองก็คงแตกสลุผุพ่าย หรืออาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเกิดศึกสงคราม ก็สุดที่สุดแท้ที่สุดที่จะเดา แล้วก็ตำหนักตรงที่ น้ำตกยุงทองเป็นภูเขา หลวงพ่อไปภาวนาอยู่ที่นั่นที่มาอยู่ตั้งแต่เริ่มเข้ามา อยู่ในอยู่ในถ้ำก็มี มีบาตร <coughs> มีบาตร แล้วก็มีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปไม้ แต่มีปลวก กัดก่อนกิน ไปมากแล้ว แต่ก็มาเห็นไอ้ตรงที่เขาปิดทองนะ โอ้ทองโบราณก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเขาก็เก่งเหมือนกันนะ เขาปิดทองพระเนี่ยดูดูแล้วยังไอ้ตรงที่มันตรงที่ปิดทอง ไอ้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยที่ปลวกไม่กินน่ะ ทองยัง ใสสดใสอยู่ สีทอง ทองพระเขา สรุปแล้วก็คือในท้องถิ่นเหล่านี้มันเป็น บ้านเก่าเมืองแก่คนเคยมาอยู่ก่อนแล้วนะ <coughs> เป็น ยังมีวัตถุโบราณให้ให้เห็นอยู่ แต่คงจะเป็น จากนี้ไปเวียงจันทร์ก็ไม่ไกลนะจากนี้ไป ศรีเชียงใหม่ข้ามไปประเทศลาวนะประมาณสัก สามสี่ประมาณ ห้าหกสิบห้าหกสิบกิโลประมาณนี้ ไม่น่าจะถึงไม่มันประมาณห้าสิบกิโล จากนั้นมาที่นี่นะ เพราะนั้นตรงที่เรามาสร้างศาลาหลังนี้นะ ไม่ใช่ว่ามัน มันไม่มีที่ที่ไปที่มา ก็คือมีที่ไปที่มาก็คือที่เป็นโบสถ์เก่า เป็นสถาน เป็นพุทธสถานเก่าเคยเป็นวัดเก่า เพราะนั้นใครมาภาวนาตั้งใจภาวนานะ มีภูมิลุกขะเทวดา คงจะมีเจ้าของเก่าแก่วัดของเขา คงจะมาเยี่ยมยามถามข่าวก็ไม่รู้นะให้ตั้งใจภาวนานะใครมาภาวนาที่นี่นะ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอก คนวัดจะไป ทำร้ายทำลายจะไปหลอกกันได้ยังไงใช่ไหมก็มีแต่มาถามข่าวเออเป็นไงสบายดีแล้ว คงจะลักษณะอย่างนั้นอ่ะ <coughs> เพราะนั้นพวกเรา ใครมาภาวนา มารักษาศีลมาภาวนาปฏิบัติที่นี่ตั้งใจภาวนานะ ตรงนี้เป็นเป็นวัดเก่าแก่ พูดให้ฟังนะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวัน ที่พวกเราออกมา ฉันข้างนอกวันนี้เป็นวันที่เก้า ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวาน หลวงพ่อก็ให้ทาง ธนาคารเขา โอนเงินค่าเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลชุมแพนะเมื่อวานนี้นะ ล้านหกแสน ยังเหลืออยู่แต่ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เพราะเขาเอกสารยังไม่ยังไม่ครบ ก็เลยรอรอก่อน แล้วก็ เมื่อวานก็มี ทาง สำนักชีของคุณแม่ชีแก้ว อยากจะได้ที่ดิน ทางหน้าวัด หลวงพ่อโอ้ ทำไม เรื่องหนึ่งยังไม่จบเรื่องหนึ่งเข้ามาอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้เรื่องตรงนั้นก็ประมาณที่ดินประมาณ เกือบไร่ เกือบไร่ ประมาณเขาจะขายประมาณ นี่แหละ ตั้งต่อรองกันอยู่ ก็คงเงินแสนน่ะ หลวงพ่อก็เลยให้ทางสวจิตเขา ช่วยๆกันถามถามหน่อยสิ ความเหมาะสม แต่ไม่จริง หลวงพ่อเองก็ได้ช่วย สร้างเจดีย์ของคุณแม่ แล้วก็ซื้อที่ดินสร้างห้องน้ำห้องน้ำห้องน้องห้องน้ำอะไรๆมาก ซื้อที่ดินก็หลายที่ที่วัดคุณแม่แต่ตามไม่จริงนะ ที่พวกเรามาอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยนะที่พวกเราได้รับความสะดวกสบาย มีศาลามีอะไรขึ้นมานะ ส่วนหนึ่งก็เป็นปัจจัยของคุณแม่ชีแก้วนะลูกหลานนะคณะสัตยาญาติโยมนะ คุณหมอ เพ็ญศรีคุณแม่และก็ตระกูลของคุณหมอนั่นนะแล้วก็คุณแม่ชีแก้ว ผู้เฒ่าเคยบอกนะ บอกว่า ได้ถวายปัจจัยถวายเงินสร้างวัดเนี่ย ให้ครูบาอินเนี่ยมากกว่า มากกว่าทุกองค์ มากกว่าทุกท่าน ที่ให้ ที่ถวายปัจจัยมาเพื่อสร้างวัดเนี่ย เพราะนั้นเพราะนั้นผู้เฒ่าดูคุณแม่เนี่ยทุ่มเท ให้ปัจจัยของเราหลายเงินทีเดียวนะ ต่างกลัมต่างวาระที่สร้างวัดวาศาสนาขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ตระกูลของเราบอกคุณหมอเป็นสีคุณหมอเป็นหลัก และตระกูลของคุณหมอช่วยๆสร้างวัดของพวกเราที่พวกเราได้รับความสะดวกสบาย ทุกวันนี้นะ เพราะนั้นเมื่อข่าว วัดของคุณแม่ มีเรื่อง พวกเราก็ ควรจะหวนกลับ ไปช่วยๆท่านเหมือนกันถึงคุณแม่จะจากไปแล้วแต่ก็เป็น ฝีไม้ลายมือแล้วว่าเป็นวัดของคุณแม่ พวกเราก็ควรจะเชิดชูบูชาเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ก็เมื่อวานเนี่ยทราบข่าวนะ ขอมา แต่หลวงพ่อก็รับไว้พิจารณานะไม่ปฏิเสธแต่ยังไม่รับ เพราะวัดของเราก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟังหนักหนาอยู่พอสมควร แต่ว่าถึงยังไงก็ตามที่พูดให้ฟังเนี่ยทุกคนไม่ต้องหนักใจ ไม่ต้องหนักใจ แต่ใครอยากจะทำบุญ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่จะให้หนักใจไม่ให้หนักใจ ทุกคนมันก็ต้องมีสิทธิ์ ในการสร้างบุญสร้างกุศล และก็ไม่ มีสิทธิ์ ที่จะไม่ทำเมื่อไม่เกิดไม่เกิดศรัทธานะ มันมีได้ทั้งสองนะแต่ตามไม่จริงในหลักธรรมคำสอนแล้วก็ เกิดมาทั้งทีชีวิต เราจะไปเก็บอะไรมากมายนักหนา อย่างหลวงพ่อนะ ได้มาแล้วจะไปเก็บไว้ทำไม แล้วก็ถ้าจะมุ่งหวังสำหรับพระเณรของหลวงพ่อ ถ้าว่าหลวงพ่อขนไว้ขนไว้มากๆถ้าพระเณรของหลวงพ่อ ไม่มีศักยภาพ ไม่มี ความรับผิดชอบพูดง่ายๆขนเอาไปเอามาใช้หรือฉือแฉกไปหมดเหมือนกัน แล้วจะทำยังไง แต่ถ้าว่าพวกเขาเหล่านี้มีปัญญา มีปัญญาอย่างหลวงพ่อ อย่างหลวงพ่อพาสร้างวัดเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อมีปัญญานะ แต่หลวงพ่อก็พาสร้างมาอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเขา มี ศักยภาพ ก็พร้อมที่จะดูแลวัดวาศาสนาต่อไปได้ ด้วยความหมั่นขยัน แต่ถึงยังไงก็ตาม หลวงพ่อก็คิดเหมือนกันคิดวางแผนเหมือนกัน <coughs> วางแผนยังไง คือเราจะไม่สร้างถาวรวัตถุไว้ให้มาก เพื่อมันกลัวจะเป็นภาระ สำหรับผู้ที่อยู่ต่อไปสืบทอดจากหลวงพ่อไป ถ้าหลวงพ่อสร้างตรงนั้นสร้างตรงนี้สร้างมาก พอ ผู้ที่มาเป็นสมภาร รองรับต่อไปเนี่ยตรงนั้นก็พังตรงนี้ก็เพ ตรงนั้นก็ซ่อม ตรงนั้นก็ปวกกิน <laughs> ผลที่สุดก็เลยสมภารก็ไม่ได้มีอันจะภาวนาเลยมีแต่ซ่อมวัดทั้งวี่ทั้งวันทั้งปีทั้งเดือน หลวงพ่อก็คิดอีกเหมือนกันนะเพราะนั้นการที่จะสร้างอะไรต้องคิดคิดเหมือนกันนะ พอจะทำสิ่งไหนได้ก็ทำ ว่าต่อไปภายภาคหน้าแต่หลวงพ่อตายไปแล้วตรงไหนเป็นตะยุบก็ยุบ เป็นตะลื้อก็ลื้อ พอมันดูแลไม่ไหวจะทำยังไง แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ทำให้ใหญ่โต หรูหราโออา อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น แต่ถ้าหลวงพ่ออยากจะทำทำได้ไหมได้ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ แต่หลวงพ่อคิดว่า น่าจะเพียงพอ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเห็นว่าประโยชน์ สาธารณะ ควรจะมอง ทาง เครื่องมือแพทย์บ้างวัดวาศาสนา ที่อื่นบ้าง แต่ที่ตัวเองนี่ก็พอเป็นพอไปพอดำรง อยู่ได้ก็ แบบพระ อยู่แบบพระ อย่าหรูหราเกินไป แต่ก็อย่าอัตคัดจนเกินไป คือตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้สมัยเก่าแก่นะใช่ ท่านอยู่ด้วยความลำบากอัตคัดจริงๆหลวงพ่อก็เคยพบเคยเจอมาแล้ว อยู่ที่ภูเจ้าก้อกับองค์หลวงปู่ล่าเป็นสมณเณร อายุเพียงสิบกว่าปีเนี่ย ดูสิ คอนน้ำเป็นปิ๊บขึ้นบนขึ้นบนเขา ทรหด เหงื่อแตกเหงื่อไหลกว่าจะได้น้ำขึ้นไปบนเขา แล้วก็เอาไปใช้ จากนั้นก็นั่นภาวนาเดินลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขา เพื่อ บำเพ็ญภาวนา อันนี้ก็เคยลำบากมา แต่พวกเราที่หลวงพ่อมองมองที่วัดของเราเนี่ย มาถึงจุดนี้แล้วหลวงพ่อมองดูแล้วพวกเราเนี่ยสบายนะ สบายกว่าที่หลวงพ่ออยู่โอ้เยอะแยะไปหมดเลย สบายสบายมากๆแต่ถึงยังไงก็ตามแต่หลวงพ่อก็บอกให้ฟัง บอกว่าเอาเถอะนะให้ ถึงสบายส่วนหนึ่งเราก็ควรภาวนาควรจะ ดูกิจวัตรข้อวัดปัดกวาดทำความสะอาด อย่าไปอยู่แบบสบายสบายแบบนั้นสบายกิเลสนะ ถ้ากิเลสเข้ามาครอบงำครอบครองแล้ว พวกเราเนี่ย มันจะดิ้นผลาดผาดเมื่อปลายมือ เพราะนั้นพวกเราต้องดูดูไว้ต้องเร่งภาวนา เดินจงกรมภาวนาดูจิตดูใจของตนเอง นี่แหละสถานที่สัปปายะ สัปปายะ สถานที่ สงบสงัด อากาศก็ไม่ร้อนไม่หนาวอาหารการบริโภคก็พอเป็นไป หมู่พวกเพื่อน ก็เข้าใจกันได้ มีแนวความคิดอันเดียวกัน เพื่อประกอบคุณงามความดีฝังหวังทางหวังพ้นทุกข์เท่านั้น เเรื่อง ทะเลาะวิวาทขัดแย้งกัน ถึงจะมีแค่อยู่ในใจ เพราะว่าการทะเลาะวิวาทกันหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันไม่ดีอันนั้นเป็นมลทินหรือว่าเป็นเรื่อง ที่ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวได้ง่าย เพราะนั้นไม่รู้จะขัดเคืองไปเพื่ออะไร ต่างคนก็ต่างมาต่างคนก็ต่างไปต่างคนก็ต่างกายตายต่างคนก็ต่างมาเกิด มาเกิดก็ใช้กรรมของใครของเราอีกต่างหาก ไม่ใช่ของใครไม่ใช่กรรมกรรมของตนเองกับกรรมของเรา ต่อไปภายภาคหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ละคน เพราะนั้น ตัวเองให้ทำดีที่สุด ในขณะที่ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอย่างนี้ที่มาอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ ให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีให้ดีที่สุด เพราะว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าเราไม่ใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายเมื่อไหร่ อยู่กันด้วยกันเมื่อไหร่นานเท่าไหร่ไม่มีใครที่ประกันได้ อาจจะหนีวันพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้ เพราะนั้นในขณะที่อยู่ข้าพเจ้าจะเป็น เราจะข้าพเจ้าจะคิดดี ทำดีพูดดี ทำดีเท่านั้น อันนั้นแหละให้พวกเราคิดไว้ในใจนะทุกหลานนะคณะสัตยาญาติโยมทุกๆคนนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย จันโตสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอากะโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิชาณตัง อาเกมุเทปัสสนานังดาขีเนยเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากูปะสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาศสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง ตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวาภูโตมนุสโสวาอากาปัตโตปโมดติติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสัพ
ปเดวตา สาบามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะตุสัพ
มังกาลังราคันตุสาปเดวตา สาบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สาบาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต